ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่กำลังติดตามรับชม อยู่ในขณะนี้นะครับ ก็มาเจอกันเป็นประจำนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับ มาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมีสูตร2ตัวล่างนะครับ4ชุดนะครับผม ก็จะมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ สำหรับ สูตร2ตัวล่างในสูตรนี้นะครับ ก็จะเป็นสูตรใหม่นะครับ คำนวณย้อนหลัง3งวด นะครับ เป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมในการคำนวณสูตรนี้นะครับ เราก็จะใช้หลักร้อยบนนะครับ บวก10บน บวก10ล่าง บวกด้วย7คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ ก็จะบวกด้วย4นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ใน หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับ หลักแสนบวกร้อยบน บวกร้อยบน บวกด้วย5คงที่นะครับ ได้ผลลัพธ์ก็จะบวกด้วย2นะครับ อันนี้ก็คำนวณหาผลลัพธ์ในหลักหน่วย นะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับสำหรับการคำนวณนะครับ ดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ผมเริ่มจากงวดที่ออก 0 6 1 9 0 5 นะครับ เลขท้าย2ตัวก็คือ 07 นะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับ เราก็ใช้หลักร้อยบนนะครับ ก็คือเลข9บวก10บนก็คือเลข0บวก10ล่างก็คือเลข0นะครับ แล้วก็บวกด้วย7คงที่ นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก0บวก0บวก7นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 16นะครับ เราก็จะได้เลข6นะครับมาในหลัก10นะครับ6บวก4ได้10นะครับ เราก็จะได้เลข0นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับ ผมเราก็ใช้หลักแสนก็คือเลข0บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข9 นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ0บวก9บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ23นะครับ เราก็จะได้เลข3นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ3บวก2นะครับก็ได้5นะครับมาในคู่หลักหน่วย นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วย นะครับจากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้63 65 03นะครับแล้วก็05นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ0 3นะครับก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ03นะครับในสูตร4ชุด นะครับ เลข0ก็มาในหลัก10นะครับเลข3ก็เข้าในหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักร้อยบนนะครับก็คือเลข8บวก10บนก็คือเลข6บวก10ล่างก็คือเลข0นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10นะครับ8บวก6บวก0บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ21นะครับเราก็จะได้เลข1นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ1บวก4ก็ได้5นะครับผมต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนก็คือเลข7บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข8นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ7บวก8บวก8บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ28เราก็จะได้เลข8นะครับมาในหลักหน่วยนะครับ8บวก2นะครับได้10นะครับเราก็ได้เลข0นะครับมาในคู่หลัก10ในคู่หลักหน่วยนะครับผมขออภัยนะครับ ก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับเราก็จะได้18 10 58นะครับแล้วก็50นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในวันนี้นะครับก็คือ1 0นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ10นะครับในสูตร4ชุด นะครับเลข1ก็มาในหลัก10ตรงๆนะครับเลข0ก็มาในหลักหน่วยตรงๆนะครับ ต่อไปนะครับมาดูในงวดต่อไปนะครับ คำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักร้อยบนนะครับก็คือเลข6บวก10บนก็คือเลข1บวก10ล่างนะครับก็คือเลข1นะครับบวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลัก10นะครับ6บวก1บวก1บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ15เราก็จะได้เลข5นะครับมาในคู่หลัก10นะครับ5บวก4ก็ได้9นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วย นะครับผมเราก็ใช้หลักแสนก็คือ เลข9บวกร้อยบน2ครั้งนะครับก็คือเลข6นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับใน หลักหน่วยนะครับ9บวก6บวก6บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ26นะครับเราก็จะได้เลข6นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ6บวก2ก็ได้8นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัว ครบนะครับทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะครับผมจากนั้นก็จับคู่ นะครับก็จะได้5 6 5 8 58 <coughs> นะครับ96นะครับแล้วก็98นะครับ ก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ผลที่ออกนะครับ2ตัวล่างในงวดนี้นะครับก็คือ5 8นะครับ ก็จะมีอยู่ชุดหนึ่งนะครับที่เข้าตรงๆนะครับก็คือ58นะครับในสูตร4ชุดนะครับ เลข5ก็เข้าหลัก10ตรงๆนะครับเลข8ก็เข้าหลักหน่วยตรงๆนะครับ นะครับผม ในสูตรนี้นะครับก็ทำย้อนหลัง3งวดนะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมดูไว้เป็นแนวทางนะครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผม นะครับก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะมีสูตรหวยนะครับมาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นประจำนะครับ ต่อไปนะครับงวดประจำวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565 นะครับผม มาดูกันต่อเลยนะครับ นะครับผมคำนวณหาผลลัพธ์ในหลัก10นะครับเราก็ใช้หลักร้อยบนนะครับก็คือเลข9นะครับบวก10บนก็คือเลข1บวก10ล่างก็คือเลข5นะครับแล้วก็บวกด้วย7คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลัก10 9บวก1บวก5บวก7นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ22นะครับเราก็จะได้เลข2นะครับมาในหลัก10นะครับ2บวก4นะครับก็ได้6นะครับ ต่อไปนะครับมาดูในหลักหน่วยนะครับผมเราก็ใช้หลักแสนนะครับก็คือเลข3บวกร้อยบน2ครั้งก็คือเลข9นะครับแล้วก็บวกด้วย5คงที่นะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับในหลักหน่วยนะครับ3บวก9บวก9บวก5นะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับก็คือ26นะครับเราก็จะได้เลข6นะครับมาในคู่หลักหน่วยนะครับ6บวก2นะครับได้8นะครับผมก็ได้ตัวเด่นมาทั้งหมดนะครับ4ตัวครบนะครับทั้งหลัก10และก็หลักหน่วยนะครับผม จากนั้นก็จับคู่นะครับก็จะได้2 6 2 8 6 6แล้วก็68นะครับผมก็ได้ทั้งหมดนะครับ4คู่4ชุดนะครับ ก็คือ26 28 66แล้วก็68นะครับ ก็รอลุ้นนะครับ รอผล ในงวดวันที่2พฤษภาคมนะครับพ.ศ. 2565นะครับ จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าหรือไม่เข้านะครับก็เป็นเพียงการ คาดคะเนนะครับก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับ <coughs> สูตรทุกสูตรนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ก็อยากให้ท่านผู้ชมเลือกชมรับชมกันนะครับ ส่วนผลที่คำนวณได้นะครับก็เป็นไปตามตัวเลขที่บวกได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน FC ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับก็ขอ ฝากไว้ด้วยนะครับผม เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ